นี่ครับวันนี้เขามาเมืองพอพันธุ์อีกหนึ่งโต้เป็นพอพันธุ์งัวบามัน อ่าพอพันธุ์งัวบามันเนาะเดี๋ยวมาพบมาพอครับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มก่อนนะครับนะ โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นคุ้มงัวแน่จังน้อยกัน
ครับงัวมันคือครับงัวคือ
อ่างัวตื่นนี่ครับอ่ะนิ่งแล้วเอาพี่ขออนุญาตนะครับเนาะพี่สวัสดีครับพี่ชื่อว่าจังไหนครับพี่
หมออภิวัฒน์ครับ
อ่าหมออภิวัฒน์นะ ฟาร์มชื่อว่าจังไหนครับ
บอกง่ายพ่อโยยโสแล้วล่ะ
อ่าผมฟาร์มชื่อว่าจังไหนครับผม
อภิวัฒน์ฟาร์มครับ
อภิวัฒน์ฟาร์มอันนี้ ตัวนี้เป็นงัวพอพันธุ์เนาะเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ชื่อว่าจังไหนครับผม
ซันโต๊สครับ
อ่าซันโต๊สอ่าซันโต๊สนี่ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
สี่ปีครับ
อ่าสี่ปีอันนี้เพิ่นมาสายจังไหนครับผม
สาย เอ็ม อาร์ เค สองสี่ห้า เอ็ม อาร์ เอส เค สองสี่ห้า
ครับผม
เป็นงัวสายเลือดนอกครับ
อ่าเป็นงัวสายเลือดนอกเนาะ อ่าตัวนี้เพิ่นมี
โบโจพุงโจกล้ามเนื้อครับ
อ่าครับผมโตพอพันธุ์ซันโต๊สเนาะ
แมนครับ
อ่าซันโต๊สนี่มีลักษณะเด่นจังไหนนะครับบอกสู่ฟังเนี่ย
คือหลังแตกกว้างครับ
ครับ
มีความสูงเป็นมันมีความสูงครับ หนาล้อครับ
อ่าครับผม
สั้นดังสูงครับ
หนาหนารอ
ใบหูแคบครับ
ครับผม
ใบหูแคบก็ใบประคำ เป็นงัวเอกลักษณ์ดีครับ
อ่าเป็นงัวเอกลักษณ์ดีเนาะ
เป็นมามันที่ใบหูแคบมากๆเลยครับ
อ๋อเป็นใบหูแคบแล้วก็หลังหลัง
ครับ มีความสูงเป็นเอกลักษณ์ครับกล้ามเนื้อดีครับค้นหางใหญ่
อ๋อ ครับ ครับผม
เรื่องเม็ดสีเพื่อเป็นร่องไว้ได้ครับเด้อ
อ๋อ
เม็ดสีนี่เป็นเลือดนะครับ
เห็นว่า เรื่องเม็ดสีก็ถือว่าดีชัดเจนนะครับ
การแมนครับ
แล้วอันนี้เพิ่นมีผลมีผลงานไหมครับเนี่ย
มีครับอยู่ทั้งหลังนี่ครับนี่
ผลงานอยู่ข้างหลัง
แมน
อ่านี่ครับ
ในลูกซับต้นครับนี่
อันนี้เป็นลูกของ
เกิดจากแม่แม่ไทยบ้านนะครับเกิดจากแม่ไทยบ้านนั่น
อ่าอันนี้คือเกิดจากแม่ไทยบ้านแม่บ้านๆเท่านี้เนาะ
แมน
อ่านี่ครับหมอเกิดจากแม่บ้านๆอ่า
ครับลูกซ้ำต้นครับนี่ อายุสิบเดือนครับ
อันนี้คือเกิดจากแม่บ้านๆเนาะครับเนาะให้ลูกมากกับค่อนข้างจะดีครับอันนี้นี่คือแม่เพิ่นเนาะ
แมนครับ
อันนี้คือลูกเนาะ โอ้นี่ครับโอ้ให้ลูกมากกับค่อนข้างจะดีครับคือว่า
แม่แม่หูยาวแต่ว่าลูกหูสั้นครับ
โอ้ครับแม่หูยาว
ดึงเขาได้หลายครับ
โอ้นี่ครับเพิ่นว่าแม่หูยาวลูกหูสั้นแต่ว่าพอพันธุ์นี่ที่ว่าการส่งลูกค่อนข้างจะดีนะครับเนาะ
แม่แมนครับแมน
อ่านี่ครับ ใบหูแคบตี
มีความสูงมากครับ
สูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
แมนครับ
อ๋อนี่ครับเนาะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะถือว่าเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะเด่นครับตัวนี้ก็เป็นงัวบราห์มันที่เน้นกล้ามเนื้อเนาะ
น้ำเชื่อชุดหนึ่งพันบาทครับ
น่ะตอนนี้เขามีน้ำเชื่อจำหน่ายป่ะครับเนี่ย
มีครับมีครับ
อ่าราคาจังไหนเนี่ยครับ
พันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันสิบห้าโดสครับ
หนึ่งพันในราคา
สิบห้าโดสครับ
ก็ได้สิบห้าโดสหนึ่งหนึ่งพันบาทอ่า
แมน ได้ได้แพทย์ทั่วประเทศเลยครับส่งเลย
อ่านี่ครับเพิ่นว่าสามารถ พี่น้องที่สนใจเนาะสามารถสั่งน้ำเชื้อได้ในราคาที่ หนึ่งพัน บาทได้สิบห้าโดส อ่าสิบห้าโดสเนาะตัวนี้ก็ได้
เป็นว่ามันมีความสูงครับ
อ่าเป็นบราห์มันที่มีความสูงก็ถือว่า มีลักษณะดีเด่นเนาะครับเนาะสีสันนี่บ่ต้องห่วง
มองไม่เห็นกันเลยครับจน
นี่ครับอ๋อสีสันนี่ถือว่ามาชัดเจนแล้วก็กล้ามเนื้อไทยก็ถือว่ามาใหญ่มางามนะครับเนาะกล้ามเนื้อจับเป็นก้อนถือว่ามาดีครับ
ครับ นี่นี่งัวมาเลี้ยงอ้วนครับไม่ได้เลี้ยงอ้วนเนี่ยนี่
อืม ครับผม
เลี้ยงเอาน้ำครับให้น้ำเชื้อแข็งแรงครับ บ่ต้องการความอ้วนครับอ้วนมากน้ำเชื้อบ่แข็งแรง
อ๋อ ครับ อ๋ออ้วนมากน้ำเชื่อจะบ่แข็งแรง
แมนเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้น้ำเชื้อแข็งแรงครับนี่
อ๋อครับมันก็เลยว่าได้อ้วนมันไหนนะครับเนาะ
แมนครับให้งัวแข็งแรงอย่างเดียวครับเดินดีครับ
อ่า อ่านี่ครับเอามือนี่เพิ่นโชว์ให้พี่น้องเขาได้เมืองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่งามครับตัวใหญ่ๆงามๆเลยน้ำ
เน้นเน้นน้ำเชื้อครับเน้นน้ำเชื้อ
อ่าเน้นน้ำเชื่อ
น้ำเชื้อแข็งแรงมากๆเลยครับ
อ่าเน้นน้ำเชื่อแข็งแรงมากๆนะครับเนาะก็คือหนึ่ง อ่าหนึ่งชุด
บ่ได้เลี้ยงอ้วนนะครับ
หนึ่งชุดมีสิบห้าโดสราคาหนึ่งพันบาท
เลี้ยงอ้วนเอาไขมันครับ บ่เลี้ยงเอาเนื้อเลี้ยงเอาน้ำครับ
ครับผมอันนั้นนี่คือลูกเพิ่นเนาะอ่าวันนี้มีช่องทางการติดต่อจากไหนเนี่ยครับผมผู้อยากได้
ครับผม เอ่อเบอร์โทรครับตามนั่นนะครับ
เบอร์ยังนะครับผม
เบอร์เบอร์อยู่ใส่เบอร์เบอร์
ได้ล่ะ
ปุ๋ยปุ๋ยเอาเบอร์มา
เบอร์อยู่ข้างล่างบ่ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนมาเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะได้น้ำเชื่อ เบอร์ยังไงก็ครับพี่
ศูนย์หกหกค่ะ
หาศูนย์หกหก
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
แปดสี่หนึ่งเก้าค่ะ
แปดสี่หนึ่งเก้าฟาร์มเขาอยู่ตั้งอยู่ไสครับ
แม่น ฟาร์มตั้งอยู่อำเภอเลาสะโกกบ้านโพนเมืองค่ะ
อ่าเราสะโกก
แม่นค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับผมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะมึงตัวจริงหรือว่าอยากจะได้น้ำเชื่อก็สามารถโทรมาสอบถามมึงได้เนาะ
ค่ะ
อ่านี่ครับของยังฟาร์มกับว่าไงเนี่ย
วราภรณ์ฟาร์มค่ะ
อ่านี่นะครับเนาะพี่ขอบคุณครับ อ่านี่ครับก็คือเจ้าซันโต๊ดนี่สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะได้น้ำเชื่อก็ตามเบอร์โทรตามรายละเอียดที่เพิ่นได้บอกไว้ได้เนาะครับเนาะนี่อันนี้คือพ่อพันธุ์ที่เพิ่นเอามาโชว์มาให้พี่น้องเขาได้มึงครับถือว่าเป็นงัวบราห์มันที่ค่อนข้างจะโตสูงใหญ่ครับลักษณะดีเลยล่ะกล้ามเนื้อมาโดดเด่นด้วยกันเนาะ
แม่นครับ หน้าหนางามมากๆครับ
นะ
สั้นด่านจับสูงลูกครึ่ง
เอามึง
คือยังงัวบาซินครับ
อ่านี่ครับ
ครับ
หนางามหนารอเนาะ
โอ้หนาน้ำหนารอทานเขาดีครับว่าได้ปรุงแต่งครับ
อ่านี่ครับ
รอโดยธรรมชาติครับ
อ่านี่ก็ตาม
มีความสูงมากเลยครับ
ครับผมมาขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตมึงลูกคนเนาะ
ครับขอบคุณนะเกษตรกรนะครับ
ครับผมอยากขออนุญาตมึงลูกคนน้ำเนี่ยอันนี้นี่คือลูกคนนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกคนที่ว่าให้ลูกใจลูกมากค่อนข้างจะดีเลยล่ะครับมือทับกับแม่บ้านๆอ่าทับกับแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกมาก สีสันมาโดดเด่นชัดเจนแล้วก็โครงสร้างที่ว่ามาดีนี่ครับการถ่ายทอดพันธุกรรมของเพิ่นเนาะ
ค่ะเด้อค่ะ
อ่าแม่เพิ่นกระทับแล้วอ่าแม่เพิ่นกระทับมาแล้วนะครับเนาะก็ลองมามึง อันนี้ก็คือว่าเป็นลูกของเจ้าซันซันโตสนี่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ ลูกจะทับโต
อ่าลูกของเจ้าซันโตสนี่ครับโอ้สี
แม่กระทับของเจ้าทับโตค่ะ
แม่กระทับซันโตสไปอีก อ่านี่ครับคือว่ามาลักษณะเด่นมากๆเลยการให้ลูกการส่งลูกขนาด
หยดพอพอ
ทับกับแม่บ้านๆเนาะทับแม่บ้านๆแต่ว่าการให้ลูกของเพิ่นที่ว่ามาค่อนข้างจะชัดเจนครับพี่น้องที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดก็ตามเบอร์โทรตามที่เพิ่นได้บอกไว้ได้นะครับเนาะก็คือ
ราคามาตรฐานกับประมาณ สี่ห้าแสนเนี่ยครับ
น้ำเชื่ออยู่ที่
เห็นหลังนั้นเห็นว่าท่านเลี้ยวเนี่ยเห็นมันเลี้ยวนะ
ชุดละหนึ่งพันบาทได้จำนวนสิบห้าโดสสิบห้าโดสสิบห้าหลอดนะครับเนาะครับผม